สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาดูรีวิวกล่องรีเทนเนอร์นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะคะ ที่เราเหมาสต็อกมานะคะ คือหมดแล้วหมดเลยค่ะ คือกล่องรุ่นนี้นะคะ จะเป็นลายลิขสิทธิ์ดิสนีย์นะคะ แต่เป็นสต็อกเก่าที่มีเหลืออยู่นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวมาดูลายกันก่อนนะคะ อันนี้สีแดงนะคะ ก็เป็นหน้ามิกกี้เมาส์ติด bracket อันนี้นะคะก็สีม่วงหวานๆนะคะ ดูลายกันเอง นะคะ อันนี้ก็เป็นสีส้มนะคะ อันนี้นะคะ สีชมพูสดนะคะ ทุกลายนะคะ จะเป็น groove ลงไปนะคะ คือไม่ลอกค่ะ ดีไซน์ของกล่องรุ่นนี้นะคะ ก็กระชับมือนะคะ เปิดปิดมี string hole นะคะ เปิดปิดแข็งแรงนะคะ ด้านในก็ขัดเรียบเงานะคะ แล้วก็มี ventilation hole นะคะ ตรงนี้ค่ะพิเศษ คือมีที่ล็อกนะคะ เอาไว้เก็บ elastic attacher นะคะ หรือว่า คีย์สำหรับไขสกรูบน plate อันนี้ถอดถอดใส่ง่ายนะคะ ก็กดเข้าไป สามารถ apply มาใส่ elastic band ได้นะคะ อันนี้นะคะก็ใส่ retainer หรือจะเป็น plate นะคะ แล้วก็อันนี้ใส่สองชิ้นได้เลย หรือจะเป็น clear liner นะคะ ก็ใส่ได้สองชิ้น